9ดาบอะเป็นคนแบบคิดมากนะคะเป็นคนแบบขี้เครียดอะภาษาบ้านเราเนาะ เป็นคนเครียดเยอะเครียดมากจัดว่าเครียดเครียดเลยอะ9ดาบคืนค่ำคืนนอนไม่หลับ เขาเหมือนเป็นคนฉลาดนะแต่เหมือนเขาเป็นคน อ่อนประสบการณ์หรือเปล่าเนี่ยอ่อนประสบการณ์นะแบบอ่อนอะ หมอใช่ หมายถึงว่าคืออ่อนในเรื่องความรักนะเขาฉลาดเรื่องอื่นแต่เรื่องเหมือนเรื่องแบบความรักความสัมพันธ์ดูเขาไม่ค่อยฉลาดเลยอะดูเขาบริหารจัดการอะไรไม่ค่อยเป็นกับตัวเอง มีพลัง energy ของคนแบบ จัดการอะไรไม่ได้ในชีวิตแม้กระทั่งเรื่องตัวเองหรือเปล่า7เหรียญ เหมือนเป็นคนแบบ เก่งในเรื่องแบบไหนอยากจะบอกอยากจะเหมือนเขาเก่งยังไงแบบประมาณว่าเหมือนแบบ คือให้เขาทำอะไรอะเขาทำได้หมดอาจจะเป็นแบบนี้เขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะรู้มากรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า เรื่องความรักนี่คือแบบว่า แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะดราม่าเก่งหรือเปล่าดราม่าเรื่องความรักชอบดราม่าหรือเปล่า7เหรียญ ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเดี๋ยวนะ ถ้าถามว่าคนคนนี้จะมามอบอะไรวาเลนไทน์ไม่ต้องหวังเลยค่ะคนคนนี้นะ ยังอยู่ในความทุกข์ยัง energy เขาเป็น negative มากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยว อันนี้6ใบ6 7 8 9 10 11 12โอ้12ใบ อ่ะให้สุดท้ายที่จบใบสุดท้ายนะ13กองละ13ใบแล้วกันนะคะ ดูเขาจะยังไงโอ้ยคนคนนี้นะคะ ลุ่มหลงมัวเมากับอบายมุขยังไม่จบไม่สิ้นนะคะเนี่ยดูดิ เดวิลขึ้นมา เหมือนเขาไปลุ่มหลงอะไรช่วงนี้อาจจะติดเกมถ้าไม่ติดเกมก็ติดผู้หญิงถ้าเขาเป็นผู้ชายถ้าไม่เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงก็ ติดผู้ชาย <laughs> ลุ่มหลงอะไรบางอย่างอะหรือไม่ก็อบายมุขทุกอย่างเลยอาจจะเป็นการพนันอาจจะเป็น ท่องราตรีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคนคนนี้ติดนะคะ Devil มันเป็น energy ใครเนี่ยดีนะหมอไม่ได้เล่นด้วยนะ คือ ระวังให้ดีนะคะคนนี้มีบาดแผลแล้วก็คุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะได้รับแต่พลังงานเครียดๆหรือเปล่าถ้าคุณอยู่ใกล้คนคนนี้นะ อดีตก็ยัง ไม่ลืมนะแล้วยังทำให้ปัจจุบันตัวเอง อะไรก็ไม่รู้ดูวุ่นวาย energy เขาดูวุ่นวายมากเลยนะคนคนนี้เรามาดูกันว่า อาจจะเปิด Oracle Love ให้นะคะว่า แต่เท่าที่ดูเมื่อกี้เนี่ยไม่มีใครเลือกกองนี้ไม่มีที่จะมายื่นดอกไม้ให้คุณอะมีแต่จะแบบคุณอาจจะยื่นสากกะเบือไปให้เขาแทนก็ได้นะ ไม่น่ามีดอกไม้อะดูเป็นคนแบบจัดการกับตัวเองยังไม่ได้เลยอะแย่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 ไม่รู้เขาเป็นใครนะ แบบอะไรไม่รู้ เหมือนแบบ ฉลาดนะ แต่แบบ เครียด เครียดในเรื่องไม่ควรจะแบบ ไม่รู้เขาเป็นคนแก้ปัญหาเหมือนไม่ เป็นคนแก้ปัญหาไม่ค่อยเก่งอะเออเออเอางี้ดีกว่า เขาไม่ควรเครียดในเรื่องที่ไม่ควรเครียด เออ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ทำงานเก่ง ฉลาดในเรื่องแบบนั้น ฉลาดในเรื่องดีลกับคนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขาไม่ฉลาดเรื่องความรักแบบคนคนนี้บอกเลย โดนหลอกบ่อย สงสัยเห็นไหม Step back นะ Step in the back นะเขาอยากให้คุณ heartbreak คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณอกหักหรือเปล่า คนรักเก่าได้ หรือไม่ก็คนที่มีประเด็น shocking attack หรือคนคนนี้อาจจะเพิ่งจะอกหักมาเนี่ยเห็นไหม heartbreak plan นะคะ separation deception โอ้คนนี้มีทุกอย่างเลยนะที่ไม่ดีอะ energy เขาเพิ่งอกหักมานะ ก็ยังอยู่ห่างไกลจากตัวคุณ แถมยังมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้น deception นะคะ แล้ว shocking attack เขาเนี่ยเคยทำเรื่องแบบปุบปับกระทันหัน ช็อกช็อกอะไรใส่คุณ แต่ตอนนี้เขาอาจจะแบบมีความคิดถึงคุณนะ make memory หรือไม่ก็คนคนนี้อาจจะยังไม่ลืมอดีตนะคะนะเพราะว่าทาโร่